สวัสดีเด้อครับเด้อนี่พามาเบิ่ง <coughs> สวนชมสวน เมืองทุเรียนพี่น้องยางดกเลยพี่น้อง <coughs> นี่แหละสิ่งแวดล้อมเฮาอยู่แบบใดเฮาก็ถ่ายแบบนั้นแหละพี่น้อง มาลูกน้อง ดกบ่พี่น้องซื้อว่าดกเลยเนาะ สวนหนึ่ง หมอนทองใกล้จะได้ตัดอะไรพี่น้อง ใกล้จะได้ตัดอู้อู้ ใกล้ๆกันครับไอ้ที่ผมนี่นะ แต่มันไอ้อันนี้ของเพิ่น บ่ค่อยน้อยใหญ่ปานใดเนาะน้อยหน่อย อย่าพายางเบิ่ง ทั้งหมด ฝนก็ตกตกกำลังเศร้า นี่พี่น้องตัวนี้ก็ดกขึ้นเนาะ เสียดายเลยพี่น้อง เสียดายพี่น้องแต่น้อยนี่ ถือว่าใส่ได้เนาะเนาะดกบ่ เสียดายเลยพี่น้อง แน่นอนพอไอ้ใหญ่ปานใด ทางมื่นเว้ย ไพ่เบิ่งไอ้การย่าง ย่างเบิ่ง มัน จุดประทัดต่ำมึงเนาะแรงเดียว กระหลอก จุดประทัดอะไรกระหลอกกระแลกกระแลกกระแลก กระหลอกกระแลก ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้อง พริกยางงามเลยเนาะ พูนต้นลูกสูง ดูว่า ฟุ้งคักฟุ้งเลย นี่ ให้จะต้นได้หนอบักดกนึงเนาะ งามงาม กล้วยเล็บมือ เฮ้พี่น้อง เป็นกระจุกกระจุกเลยเนาะ กระจุกกระจุกเลยตอนเดี๋ยวขยายจังหน่อยเห็นไหม ยางดกเลย บักนาว ไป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  มากันน้ำข้น นาวกันดกดกอะ มะนาวมะนาวมะนาว บักดกพี่น้องบักนาว แป้นพิจิตร อู้น้ำแห้งเพิ่งต้นนี้แห้งดกครับพี่น้อง บักนาว หมาก กล้วย เมื่อหมักดาวพี่น้องเราว่า ต้นหน่อยน่าจะหัดดก ดกคักดกแน่ น้องเงาะ แงะ โอ้เพิ่งหัวเรากัน ครับก็ไม่อย่างดอกเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับเด้อ